สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ รัฐบาลไทยปักหลัก 2 ตัวบน 4 ชุดตรงบนนะ ก็จะนำมาฝากกับเพื่อนๆนะ บางครั้งในการอัดคลิปวิดีโออาจจะอัดไว้ในวันไหนๆก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็จะทยอยลงให้โดยไม่ลงแบบติดๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีเวลาในการรับชมแบ่งแยกนะคะหรืออาจจะได้ไปชมของคนอื่นบ้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาฝักใฝ่ในเสียงของดิฉันเดี๋ยวดิฉันไปหลอนในตอนกลางคืนนะโอ้เสียงใครวะเนี่ยแว่ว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 เลยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเราแสบแก้วหูมากเลยนะ ตำแหน่งหลัก10บนดูเส้นด้านบนตำแหน่งหลักหน่วยบนดูเส้นด้านล่างสำหรับหลักร้อยเดี๋ยวจะแยกมาให้ หลัก10บนเราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างค่ะบวก6บวก1ส่วนหลักหน่วยบนเราใช้หลักร้อย3ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งเท่ากับ x บวก1อันนี้ก็ลองคำนวณกันแล้วก็จะมาจับคู่เซตทางด้านหลังโดยใช้วิจารณญาณที่ดีในการรับชมเริ่มการพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก8 1 2และ4 6หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง8บวก6เป็น14 14บวก6ก็ได้20ใส่0ใส่0 20ใส่0 0บวก1ได้1อันนี้คือหลัก10บน หลักหน่วยบนเราใช้หลักร้อย3ครั้ง3 8 24บวกกับตำแหน่งของหลัก หน่วยบน นะบวกหลัก10ล่างเลข4แล้วบวกหลักหน่วยล่าง2 6 12ดังนั้นก็คือ24บวก2ได้26 26บวก4ได้30 30บวกกับ12ก็ได้42ก็จะใส่2 2บวก1ได้3ทีนี้เราจับคู่เซตเนื่องจากหลักละ2ตัวก็จะคำนวณแล้วก็จะได้เขาเรียกว่าคู่เซตเซต4คู่เซตตรงก็จะเป็น02 03 12และ13ดังนี้นะฮะ ขีดเส้นก่อนนะคะ โอ้ยปากกาไอ้ไม้บรรทัดไม่มีเหรอนะคะ มีอยู่นะ มาหาขี้เกียจขึ้นบันได <laughs> ออกอะไร202และ66 202และ66ก็มา02อันนี้02ดิฉันเคยคิดนะถ้าวันใดวันหนึ่งดิฉันแก่ตัวมาสมมติดิฉันจะไปสร้างบ้านอยู่ต่างจังหวัด ดิฉันคิดว่าดิฉันจะสร้างชั้นเดียวนี่แหละ แล้วก็ยกขึ้นสูงสูง แต่แถวละแวกของดิฉันไม่ว่าอีสานหรือว่าเหนือก็จะไม่มีน้ำท่วมอยู่แล้วแต่ก็จะยกสูงนิดนึงใช่ไหม แล้วเอาเป็นชั้นเดียวนี่แหละเดิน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 ไปไม่ต้องหลายชั้นนะ <laughs> ต่อมาท่านผู้ชม หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่าง2บวก6ได้8 8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก1ได้5ถัดมาหลักร้อย3ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะดังนั้นตัวไหนที่มีมากกว่า1หลักเราก็คูณก่อน2 3 6 6บวก2แล้วก็บวก6บวกกับ หลักหน่วยล่างคูณ2ครั้งก็2 6 12ดังนั้น6บวก2ได้8 8บวก6ก็เป็น14 14บวกกับ12ก็ได้26ก็ใส่6 6บวก1ก็ได้7ก็จะได้46 47และ56แล้วก็57นะดังนี้อันนี้คือผล ของการคำนวณทีนี้เรามาดูว่าผลลัพธ์เขาออกอะไรออก446และ44 446และ44อันนี้ก็46มา10หน่วยบน เพราะว่าอันนี้คือคู่ชุด2ตัวบนแบบปักหลักนะ ความจริงดิฉันน่าจะแบ่งแยกเส้นเนาะแต่ให้คุณดูอย่างนี้ถ้าคุณดูไปทีละงวดตามพร้อมกับคลิปวิดีโอคุณก็จะไม่งงแต่ถ้าสมมุติคุณดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยเดี๋ยวคุณจะงงเพราะว่าดิฉันไม่ได้แบ่งขีดเส้นยาวอย่างเงี้ย ถ้าดิฉันขีดเส้นยาวให้คุณ ตอนนี้ด้านล่างเนี่ยจะมีแต่บรรทัดใหญ่ บรรทัดใหญ่ยักษ์คือบรรทัดยังไง อ้าวในกล้อง บรรทัดใหญ่บรรทัดยาวยาวเลื้อยเลย ยาวเลื้อยเลยนะคะยาวเลื้อยเลย เนี่ย ดิฉันความจริงแล้วดิฉันจะต้องแบ่งอย่างนี้ คุณจะได้เข้าใจ นะคะ เดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะ เดี๋ยวจะว่าโอ้โหนะคะ ไม่รู้จักขีดเส้นขีดสอยให้มันดีๆเลยเนาะ จังว่าคน ก็จัดงามนะเนี่ย คนก็ตั้งสวยตั้งงามนะเนี่ยเอาไม่มีใครชมก็ชมตัวเองก็ได้นะ <laughs> อุ๊ยบางคนบอกว่าแพ้นะคะโอ้นะกล้าชมตัวเองเนาะเอานะคะ ชมไปพอมีความสุขอย่าไปคิดอะไรมากชีวิตนะซีเรียสมากไปก็อะไรอยู่เนาะ หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง4บวก4ได้8 8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก1ได้5พักไว้ถัดมาหลักร้อย3ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้ง4 3 12บวก6บวกกับ4บวกกับ4 2 8 พูดถึงความสวยความงาม ดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังใช่ไหม สมัยก่อนจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ วัยรุ่นอะวัยทำงานอะ ดิฉันจะเอวประมาณ22 23นะ คือดิฉันผอมมาตลอด ผอมมาตลอดจริงๆ แล้วไม่อ้วนนะคะ จนกระทั่ง คือแบบว่า ไปร้านขายยาร้านหนึ่งอะ เสร็จแล้วเขาก็ ให้ยาแบบว่าเวลาให้กินข้าวอร่อยอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเป็นเม็ดสีชมพูกับเม็ดสีขาวว่ากินคู่กัน ทีนี้พอกินคู่แล้วทีนี้ น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ แค่ดมนะคะ แค่ดม วันหนึ่งบางทีเนี่ย แค่ดมก็สมบูรณ์นะ <laughs> จะว่าอ้วนก็กระไรรับไม่ได้อะ ตัดมา 12 บวก 6 เป็น 18 18 บวก 4 ได้ 22 22 บวก 8 ก็ได้ 30 ใส่ 0 นะ 0 บวก 1 ได้ 1 ฉันก็จับคู่เซต 40 41 50 51 ออกอะไรคะ 951 และ 63 นะ ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะ อย่าได้เซตนะคะ ก็ไม่ขนาดถึงไซส์ XL <laughs> ไซส์ M ก็ยังพอใส่ได้นะคะ จะให้พอดีก็ไซส์ L ประมาณสาวอวบอะค่ะนะ แต่ว่าอายุอานามไม่ให้ เพราะเรียกสาวก็ไม่ได้อีกนะ ออกอะไร 51 นะ ถัดมา หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่าง 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 6 เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 1 ได้ 9 ต่อไปหลักร้อย 3 ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง อาจจะเป็นการที่ดิฉันพูดคุยแบบนี้เนาะ เขาก็เลยบอกว่ามีบอกว่าบ้าๆบอๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> 3 9 27 27 บวกกับ 1 บวกกับ 6 บวกกับ 3 2 6 9 บวก 3 เป็น 12 อันนี้ดิฉันเขียนไปแล้วใช่ไหม 9 บวก 3 เป็น 12มาต่อคลิปนะคะ ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าการอัด iPhone เนี่ย เวลาการหยุดคลิปเนี่ย เขาหยุดตรงไหนนะ ดิฉันไม่สามารถหยุดได้ แต่ยังดีที่ดิฉันรู้จักสามารถต่อคลิปวิดีโอได้นะ ดิฉันใช้กล้อง ในการอัด มันไม่สะดวก เท่ามือถือ ก็เลยใช้มือถือในการอัดจะง่ายกว่า ถัดมา เมื่อกี้นะ 27 บวก 1 ได้ 28 28 บวก 6 ก็ได้ 34 34 บวก 6 ได้ 40 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 80 8 1 9 0 9 1 ออกอะไรคะ ออก 990 และ 14 อันนี้ปักหลักบนนะ ก็จะดูที่สมการบนก็คือหลัก 10 และหลักหน่วยบนก็คือเลข 9 กับเลข 0 ถัดมาหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่าง 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 6 เป็น 19 ใส่ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 อ่ะ คุณอาจจะมองไม่เห็นนะดิฉันก็เอาใหม่ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่าง 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 6 เป็น 19 ใส่ 9 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ส่วนตำแหน่งของหลัก ร้อยเนาะก็ใช้หลักร้อย 3 ครั้ง บวกกับหลักหน่วยบน 3 9 27 27 บวก 0 ใส่ไว้เป็นที่เข้าใจนะ บวกกับหลัก 10 ล่าง บวกหลักหน่วยล่างคูณ 2 ดังนั้น 27 บวก 1 ได้ 28 28 บวก 8 ได้ 36 ใส่ 6 6 บวก 1 ได้ 7 9 6 9 7 0 6 0 7 ออกอะไรคะ 097 และ 91 คุณก็มาดูฝากฝั่งนี้ อันนี้ก็จะมี 97 มาสมการ 10 หน่วยบน ทีนี้เรามาดูของงวดถัดไป ถัดไปก็คือ 16 ธันวา พุทธศักราช 2566 หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยล่าง 0 บวก 1 ก็ได้ 1 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 ดิฉันพักไว้ก่อน ตำแหน่งหลักหน่วยบน หลักร้อยคูณ 3 บวกกับหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่าง 1 ครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่าง 2 ครั้งก็คือ1คูณ2ได้ 2 7บวก9ได้ 16 16บวก2เป็น 18 ใส่ 8 8บวก1ก็ได้ 9 อ้าว คือมีเลขเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม 7 8 7 9 8 8 8 9 อ่ะ อันนี้คือผลของการพิจารณาตามสมการสูตรการคำนวณ ซึ่งไม่อาจทราบได้ว่าตัวแปรดังกล่าวนั้นจะมาหรือไม่แต่ประการใดนะ วันนี้ดิฉันฟังเสียงตัวเองแล้วก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกคลิปมายังไง ยังไงถ้าฟังเสียงไม่ชัดคุณก็เพิ่มสปีดเสียงขึ้นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มี น้ำใจมารับชมเนาะ ทบทวนสูตรหากใครอยากจะจดไว้ก็คือหลักร้อย ตำแหน่งหลักสิบบนใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวก6บวก1ส่วนตำแหน่งหลักหน่วยบนใช้หลักร้อยคูณ3บวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างคูณ2เท่ากับ x บวก1นะนี่คือผลของการพิจารณา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมไว้พบกันใหม่ สวัสดีและโชคดีนะคะ